สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ Wake Up Thailand ทาง Voice ที วี เสิร์ฟอาหารสมองเปิดมุมมองใหม่ๆกับเราทั้งสามคนนะครับวันนี้พบกับอาจารย์วิโรจน์อาลีนะครับพี่สิริสุขผมเอกวรัญอยู่นะครับสวัสดีอาจารย์วิโรจน์สวัสดีพี่ชูวัฒน์ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้เนี่ยเอ่อก่อนก่อนจริงๆข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้จะเป็นเรื่องของการราษฎรเนี่ยนะฮะก็เอ่อ แหม มีแต่เรื่องของการราษฎรนั้นคือเรื่องราวเนี่ยมันวุ่นวายกันตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ใช่ไหมฮะอาจารย์วิโรจน์พี่ชูวัฒน์ครับแล้วก็มันมีข่าวนอกจากเรื่องคือคุณผู้ชมนึกภาพไปพร้อมกันนะวุ่นวายมาตั้งแต่กลางวันที่บริเวณ
ใช่ฮะ
อนุสาวรีย์ชัย
อนุสาวรีย์ชัยใช่ไหมแล้วก็มาต่อที่สามย่าน
แล้วก็ไปที่สามย่าน สามย่านมิตรทาวน์
และอีกมุมหนึ่งมันก็มีการข่าวว่าคนหายตัวไป
อ่าฮะ
ครับ
คือ คือมันเลยกลายเป็นเรื่องที่มันวุ่นวายแล้วก็หน้าหนังสือพิมพ์วันนี้ก็ก็ขึ้นแต่แต่เรื่องนี้เนี่ยนะฮะกับพร้อมกับเรื่องโควิดสองเรื่อง
ครับ
เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมขึ้นที่เรื่องนี้เลยแล้วกัน
นะฮะ
เรื่องว่า ทีมทนายเนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ย คือตำรวจเนี่ยมีการจับกุมไปทั้งหมดหกท่านใช่ไหมครับข้อมูลถ้าไม่ผิดเนี่ยนะฮะ
อันนี้จากที่อนุสาวรีย์ชัยและที่สามย่านมิตรทาวน์
ใช่นะครับ
ครับ
ที่อนุสาวรีย์ชัยเนี่ย สองท่านแล้วสามย่านมิตรทาวน์อีกสี่ท่านเพราะนั้นก็จะขึ้นไปที่คนละสนกัน
ครับ ครับ
อืม
ครับ
นะครับสี่ท่านที่สามย่านมิตรทาวน์จะไปที่สน
ปทุมวัน
ปทุมวัน
นะฮะ
ใช่ไหมครับส่วนอีกสองท่านที่อนุสาวรีย์จะไปที่สนพญาไท
อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะอ่าโอเคนะครับเอ่อตามรายงานที่ได้รับมาเนี่ยนะครับสี่ท่านเนี่ยอายุ
ครับ
ยี่สิบเจ็ด ปีหนึ่ง สี่สิบ ปีหนึ่ง สี่สิบเก้า ปีอีกหนึ่งและห้าสิบสอง ปีอีกหนึ่งเนี่ยนะครับขณะนี้เนี่ยอยู่ที่
ศาลแขวงปทุมวัน
ศาลแขวงปทุมวันแล้วนะครับแล้วก็ คาดว่าจะมีการ
ยื่นประกันตัว
ยื่นประกันตัวออกมา
นะฮะโดยทีมทนายนะครับจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะฮะ
ฮะ
โดยบรรดากลุ่มคนเหล่านี้นะครับถูกจับกลุ่มนะฮะจากกิจกรรมเขียนป้ายผ้ารณรงค์ให้เลิกกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองและชุมนุมที่เกี่ยวข้องนะครับต่อเนื่องนะฮะซึ่งจัดโดยกลุ่มกาดปลดแอกนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็คือกรณีที่หน้าวีโวนะฮะ วันนี้เองก็มีประชาชนประมาณสามสิบคนนะฮะมารอให้กำลังใจ
อ๋อเมื่อช่วงเช้า
เมื่อช่วงเช้านะฮะโดยมีคุณอาเล็กโชคร่มพฤกษ์นะฮะศิลปินเสื้อแดงใช้เครื่องเสียงขนาดเล็กเล่นดนตรีให้กำลังใจด้านหน้าศาลตำรวจ
ฮะใช่
ในพื้นที่ก็ขอความร่วมมือไม่ให้ใช้เสียงดังจนเกินไปแต่ไม่ห้ามนะครับในการทำกิจกรรมหรือเล่นดนตรีแต่อย่างใดนะฮะ
อืม อืม
ส่วนอีกสองท่านนะครับก็คือคุณใบบุญไทยพานิชอายุยี่สิบปีกับคุณพานุพงษ์พงษ์ธนูอายุยี่สิบปีถูกจับกุมบริเวณอนุสาวรีย์ชัยนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจสนพญาไทนำตัวฝากขังนะครับที่แขวงดุสิต พร้อมกันในวันนี้ด้วยนะฮะโดยเบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหานะครับทั้งหก ว่ากระทำความผิดนะครับฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินตามพรบโรคติดต่อ
ครับแต่ข้อมูลที่ผมได้รับมาล่าสุดเนี่ยรู้สึกทั้งสองท่านนี้ยังคงอยู่ที่สนพญาไท แล้วเผลอๆเห็นเขาบอกว่าอาจจะมีการขอประกันตัวที่สน.พญาไทเลย
อ่ะก็ลองดูนะฮะ
เออแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวรอรอ confirm อีกทีหนึ่งนะฮะ
นะฮะ
ครับแต่ว่าทั้งสองท่านนี้เออก็ดูเหมือนว่าจะไปที่ศาลแล้วนะฮะก็ไปที่
ออกไปแล้วใช่ไหมฮะ
ศาลแขวงดุสิต
คือมีมีกำหนดการว่าจะไปที่ศาลแขวงดุสิตเพื่อไปฝากขังแล้วก็จะไปขอประกันตัวในชั้นศาลนั้น
อ่าครับ ชั้นศาลเอาอีกทีหนึ่ง
ฮะก็ถ้าเกิดวันเสาร์เนี่ยใครที่อาจจะไม่ได้เปิดหรือปิดทีวีปิดข่าวปิดอะไรทั้งหมดไม่
นะฮะ
ครับ
รับรู้ก็คือว่ามันมีนัดชุมนุมกันนัดเขียนป้ายผ้า
ครับพี่ชู
ความยาวหนึ่งร้อยสิบสองเมตรที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
ประเด็นคือเขาไม่ไม่ส่งเสริมหนึ่งหนึ่งสอง
ในวันนั้นเนี่ยคือการการปลดแอก
อ่า
อ่าก็คือรณรงค์เรื่องการยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองนี่แหละ
ครับ
เสร็จปุ๊บก็มีการลากลากพูดง่ายว่า จับลากกันแบบอุบาทอะ
มันมันมันเออมันน่าเกลียดอ่ะ
ครับเออมัน
คือภาพมันเป็นตำรวจที่วิ่งแล้วประกาศโทรโข่งบอกจับมันใช่ไหม
มัน ใช่ ใช่และพอมันมีการสลายการชุมนุมตรงนั้นเนี่ยมันก็เลยนำไปสู่การชุมนุมแบบฉับพลันที่สามย่านมิตรทาวน์ก็ปรากฏว่าคราวนี้แหละตำรวจมาเป็นร้อย
นะฮะ ฮะ
อืม
อืม
เออแล้วก็ทำให้เย็นวันนั้นเนี่ยกลายเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมา
ครับอัน
นะฮะ
หาที่สามย่านมิตรทาวน์
นี้คือที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัย
อันนี้ใช่ฮะ
ใช่ฮะ แล้วก็ที่ เป็นประเด็นอีกต่อเนื่องเนี่ยก็คือการจับตัวคนไปเนี่ยโดยไม่แจ้งว่าอยู่ที่ไหน
ไม่กี่คนนะฮะครับครับ ครับ
ครับ
ซึ่งตามสิทธิ์ของเขาเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมีทนายถูกไหมฮะ
อืมอืม
อยู่ด้วยอะไรต่อไม่ต่างๆเนี่ยกลับกลายเป็นว่าตำรวจจับกันไปแบบ
ครับ
ไม่บอกนะฮะอันเนี้ย มันผิดขั้นตอน
ครับคือ
นะครับ
คือเมื่อวันเสาร์ผมตกใจอาจารย์วิโรจน์คือผมเองเนี่ยเมื่อวันเสาร์ก็ไปทำธุระอะไรของผมเนี่ยนะฮะ
อย่างมากเลย ครับ
จนกระทั่งกลับมาตอนเย็นเนี่ยแล้วมาอัปเดตข่าวผมเฮ้ยมันมีข่าวอะไรทำไมมันเยอะไปหมดเลย
นะฮะก็กลายเป็นตำรวจเองเนี่ยนะก็เนี่ยทำตามผิดขั้นตอนกฎหมายและ
มี ครับ
ครับ
พี่สุนัยผาสุกเนี่ยในรายการ Talking เมื่อคืนก็มาบอกว่าตามหลักการแล้วนี่คือการบังคับสูญหายนะไม่ว่าจะแค่ไหนก็ตามแต่ว่าถ้าหายไป
ฮะ
โดยไม่มีใครรู้เนี่ยโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ถือว่าเป็นความผิดที่ค่อนข้างร้ายแรง
ครับอาจารย์วิโรจน์
นะฮะและที่สำคัญก็คือมันต้องใช้แรงกดดันเนี่ยจากฝ่ายประชาสังคมเยอะมากนะฮะ
ครับ
ในการที่เขาเชื่อนะครับว่าแรงกดดันเนี่ยมันทำให้สถานการณ์มันคลี่คลาย
คือ
อืมอืม
คืออันนี้อาจารย์วิโรจน์กำลังพูดถึงส่วนที่อยู่ในระบบใช่ไหมคือตำรวจเนี่ยจับที่สามย่านมิตรทาวน์เนี่ยสี่คนเนี่ยเอาไปที่ตชด
ครับ
แล้วก็ยึดมือถืออะไรต่างๆก็ติดต่ออะไรไม่ได้แล้วก็พูดง่ายๆว่าตำรวจก็เอาไปคุมตัวตามตามอำนาจที่ตำรวจมีถึงสี่สิบแปดชั่วโมงเนี่ยนะก็สุดท้ายคือวันนี้
ฮะ ครับ อืม
ถึงจะไปตัวอะไร
ปล่อยตัว
ต่างๆแต่ว่าสิ่งที่ เมื่อกี้อาจารย์วิโรจน์พูดเนี่ยมันคลุมไปถึงอีกสองกรณีก็คือกรณีของเยลและอาร์ต
อ่า อ่าครับ
อันนี้เนี่ยไม่อยู่ในระบบเลยไม่ได้เกี่ยวกับสามย่านมิตรทาวน์ไม่ได้เกี่ยวกับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแต่
ครับ ครับ
อุ้มหายไปเฉยๆ
ฮะ
บางคนเนี่ยอุ้มแบบเอาเอาถุงผ้าถุงดำคลุมหัว
อ่า
แล้วก็เอาไป
ขึ้นรถ
นะ
ขึ้นรถแล้วก็ไม่รู้ไปไว้ที่ไหน
แล้วบอกมีการเซ็นเอกสารโดยไม่ได้อ่านอะไรก็มี
ยึดมือถือ ฮะบังคับให้เซ็นเอกสาร
อ่า อ่า
เสร็จปุ๊บเพื่อนรู้ข่าวไม่ก็มีมีแชทมาตอนแรกว่าช่วยด้วย
ครับ
แล้วพอเพื่อนแชทกลับไปกลายเป็นเจ้าหน้าที่ใช้แชท
นะ
ของโทรศัพท์มือถือของ
ของอ่าของคนที่ถูกจับตัวไปอ่ะอ่า
เยลอ่าฮะ
คือคือประเด็นเนี่ยนะฮะมันแบ่ง
ก่อนจะไปปล่อยตัวที่ บี ที เอส เคหะ
เคหะตรงสมุทรปราการ
อ่า อีกรายหนึ่งคือ อาร์ตใช่ไหมฮะ
อาร์ตใช่
อาร์ตเนี่ย ไปปล่อย
อาร์ตนี่เป็นกลุ่มการวีโว
ฮะ
อ่า
อ่าฮะ
อันนี้อันนี้ก็คือจับไปแล้วไปปล่อยอะไรอย่างนี้เลยฮะและกระบวนการ
อาร์ตนี่ถูกจับไปสองวัน
จับไป สองวัน
อ่าแล้วก็
อืม
แล้วก็หากัน
แล้ว ฮะ
วีโวก็หากันเองว่าเพื่อนหายไปไหน
ฮะ
ครับ
แล้วก็ไปพบว่าอยู่ที่บางแก้วมั้งฮะใช่ไหมสนบาง
อืม
บางแก้วมั้งอีกคนหนึ่ง
ผมอยู่สอนอหนึ่งผมจำไม่ได้ละ
ฮะ
ครับก็คือคือ คือมันเป็นข่าวที่น่าตกใจโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตกลับมาที่ภาพตรงนี้ก่อนนะอันนี้เป็นภาพที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยแล้วก็เป็นภาพที่เขาเนี่ยพยายามจะเก็บผ้าผ้าที่มีมีความยาวหนึ่งร้อยสิบสองเมตรที่พี่ชูบอกเนี่ยนะฮะที่เขารณรงค์ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองกันนะครับแล้วคำพูดของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยบางคนฟังแล้วบอกว่ามันมันไม่ละมุนละม่อมเลยดูแข็งกร้าวเอาจริงเอาจังมากนะครับเอ่อนี่เป็นท่าทีนะฮะแล้วก็
ครับ
ไม่ไม่เอาจริงเอาจังได้นี่ไม่ว่าการแต่ตำรวจเขาก็ต้องมีหน้าที่ทำตามกฎหมายถูกไหมฮะและถามว่ามันเหมือนมีการใช้กำลังจนเกินกว่าเหตุไหมเห็น
อันนี้คือช่วงกลางวัน อ่า ครับ อ่า
ภาพไอ้ฉุดกระชากลากถูเนี่ย
ครับ
นะฮะบิดข้อมือเนี่ยข้อมือหักได้นะ
ครับ
ถามว่ามันจำเป็นถึงขนาดนั้นไหม
ครับ
นะฮะแล้วทีพอมันมีระเบิดที่สามย่านไม่เห็นจับได้เลยไอ้ทีอย่างนั้นนะไม่ไม่เข้มแข็งทีอย่างนั้นนะทำงานไม่รวดเร็วนะฮะอันนั้นนะทำได้แต่พูดตรงนะความรู้สึกก็คือพร้อมกับประชาชนมือเปล่าอะ
อ่าใช่ ใช่ ครับ ครับ อืม
แต่ถามว่าสำหรับผู้ที่เกิดเหตุซึ่งมันเป็นหน้าที่โดยตรงของเขาที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยกลับทำงานได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพ
อืมอืมครับ
อันนี้ก็ต้องว่ากันตรงไปตรงมา
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปต่อกันที่เรื่องของการจับกุมตัวคุณเยลและคุณอาร์ตเนี่ยนะผมจบตรงนี้นิดหนึ่งนะคือวันนั้นเนี่ยตอนช่วงเย็นๆมันมีเหตุการณ์ปาระเบิดลงมาจากที่บริเวณสะพานเอ่อ
ที่สามย่านแล้ว
ที่สามย่านแล้วใช่
อ่าสะพานไทยญี่ปุ่น
ไทยญี่ปุ่นใช่ไหมฮะเอ่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยได้ออกมาบอกนะครับว่าวันนั้นเนี่ยในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีเอ่อมีกลุ่มรถจักรยานยนต์ขว้างระเบิดลงมาจากสะพานลอยไทยญี่ปุ่นใส่ตำรวจและประชาชนนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่รายนะครับอย่างที่ทราบกันไปมีทั้งเอ่อผู้สื่อข่าวใช่ไหมฮะ
ครับคุณเอก
ของสแตนดาร์ดน้องเอก
คุณเอกธนากรเนี่ยนะฮะแล้วก็มีตำรวจควบคุมฝูงชนด้วยนะครับ
ฮะ
นะฮะแล้วก็ทางตำรวจเองนะครับพลตำรวจตรีปิยะน่าจะเป็นตราวิชัยเนี่ยนะครับ
ตวิชัยครับ
อบอกว่าจากการตรวจสอบพิสูจน์ของ อี โอ ดี นะฮะและเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานวัตถุพยานที่พบเป็นระเบิดใช้ดินเทานะซึ่งเป็นระเบิดแรงดันต่ำแต่ความไวสูงจุดระเบิดด้วยแรงกระแทกจากการปา ในที่เกิดเหตุพบตะปูค้อนคอนกรีตนะครับขนาดหนึ่งนิ้วตะปูเข็มสายไฟเทปเหลืองและสีดำและพลาสติกสีเหลืองนะฮะโดยเหตุระเบิด ครั้งนี้นะฮะมีความคล้ายคลึงนะฮะกับที่ The Avenue รัชโยธินและกองสลากเก่านะฮะอย่างไรก็ดีเบื้องต้นทราบว่าคนร้ายมีไม่ต่ำกว่าสองรายอยู่ระหว่างการสืบสวนตำรวจมีข้อมูลพอสมควรและคาดว่าน่าจะออกหมายจับผู้กระทำความผิดได้ในเร็วๆนี้
อืม
พูดง่ายก็คือแอมโมเนี่ยเป็นแบบเดียวกับที่รัชโยธิน
ครับ
นี่มันกี่เดือนแล้ววะที่รัชโยธินน่ะ
อ่ะครับ
ที่มีการชุมนุมคุณยังตามจับไม่ได้อ่ะ
เออ เมื่อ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 วันก่อนก็ฟังให้สัมภาษณ์อยู่บอกว่ารู้ตัวแล้วแต่ว่ากำลังกำลังรวบรวมให้มันแน่น
นะฮะ แล้วก็ ใช่ไหม และตัดและตัดภาพกลับมาแล้วคุณดูพฤติกรรมการคุมหัวคนเอาไปหายตัวไปเนี่ย
ให้กฎหมายมันแน่นก่อน ครับ
แล้วแล้วมาเปรียบเทียบกันเนี่ยคุณก็จะเห็นนะ
ฮะ ครับเนี่ยพอพูดถึงตรงนี้นะฮะอาจารย์วิโรจน์ครับก็คือผมเริ่มที่กรณีคุณอาร์ตหรือคุณทศเทพดวงเนตรอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับเป็นกลุ่มของ V เอ่อ V Volunteer หรือ Vivo นะฮะเขาบอกว่าขาดการติดต่อไปเนี่ยนะครับร่วมเป็นอย่างต่ำเนี่ยสองวัน นะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยยึดเครื่องมือสื่อสารไปด้วย นะครับ
นะฮะแล้วก็จากนั้นกลุ่ม
เอ่อ
vivo นะครับก็มีการเดินทางไปสน.บางแก้วโตโต้ก็ไลฟ์นะครับ
ครับ
ถามว่าเขาทำอะไรผิดก็คือคุณอาร์ตทำอะไรผิดนะฮะเจ้าหน้าที่มีหมายจับหรือไม่
อืม อืม
ทำไมจู่ๆถึงมายึดเครื่องมือสื่อสารจนไม่สามารถติดต่อสื่อสารได้เลยจนถึงเวลานี้
อืม
โดยกลุ่มเป็นผู้สืบหาเองนะว่าอยู่ที่นี่และถ้าไม่หาก็ไม่ทราบทั้งนี้อยากทราบว่าอาร์ตโดนจับกุมในข้อหาอะไรเจ้าหน้าที่มีหมายจับหรือไม่หรือมีบันทึกการจับกุมหรือไม่นะทั้งนี้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีโตโต้ก็เปิดเผยนะครับทางไลฟ์ของ vivo ว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกปล่อยตัวนายทศเทพหรืออาร์ตแล้วโดยไม่มีการประกันตัวมีเพียงการแจ้งข้อกล่าวหาในความผิดพรบความสะอาด
คือเมื่อคืนตอนสามทุ่มสิบห้าอ่า
ฮะ นี่จับความสะอาดนี่คือเอาไปเลยสองวันอันนี้เป็นอำนาจตามพรกฉุกเฉินป่ะพี่ชู
ครับ
ใช่ไหมเขาใช้อำนาจแบบนี้ป่ะ หรือ เพราะตามหลักแล้วถ้าจับกุมไปมันก็ต้องมีทนงทนายอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันฮะ
ว่าใช้อะไรกัน
มัน
ว่า
แน่ใช่ไหม
เหมือน
ใช้อะไรกันแน่หรือว่า แต่ว่าเนี่ยไปเขาไปที่สภ.บางแก้วใช่ไหมอันนี้ก็ยัง
ใช่ใช่ อันนี้ยัง
ไม่รู้ว่ายังไงคือเจ้าตัวโดนจับ
อืม
ไม่ได้แจ้งอะไรเลยเพื่อนฝูงก็ไม่มีแล้วเรื่องนี้เนี่ยวีโวหาเองนะฮะ
ครับ
อืม
หาเองจนเจอ
เออเออ เออใช่
ฮะ
นะครับแต่ว่ายังไม่ได้รับการเปิดเผยว่าถูกจับไปยังไงใช่ไหมฮะแบบถูกคุมหัวหรือเปล่าถูกลักขึ้นรถหรือเปล่าเนี่ยยังไม่มีข้อมูล
ครับ แต่ อันนี้ไม่ใช่กรณีนี้กรณีนี้ไม่มีไม่มีเจ้าตัวไม่ได้บอกว่าโดนคุมหัวอะไรยังไง
อ่า ยังไม่ได้บอกว่าอะไร อ่า
แค่บอกว่าขอบคุณมากที่ทุกคนให้กำลังใจ
ฮะ ไป ครับ
นะฮะ
แต่อีกกรณีหนึ่งสิคือกรณีของคุณเยลที่เราพูดไปเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ
ที่มันเป็นกรณีที่เรียกว่า เรียกว่าตกใจพอสมควรเพราะว่าคุณเยลเนี่ยเล่าว่าตนเองเนี่ยนะฮะระหว่างที่อยู่แบบกำลังจะกลับบ้านเนี่ยนะฮะก็หากุญแจคือหากุญแจเข้าห้องไม่เจอ
ครับ
ก็เลยเดินย้อนกลับมาตรงทางปากซอยนะฮะอยู่ที่แถวสมุทรปราการเนี่ยเออ
ก็ไปหาซื้อของกินที่เซเว่น
อ่าแล้วก็ไปเซเว่นแล้วก็เดินมาจากเซเว่นตอนนั้นเองก็รู้สึกว่ามันมีรถคันหนึ่งเนี่ยจอดอยู่แล้วก็เหมือนตามตัวเอง
ฮะรถตู้สีบอลเทา
นะฮะแล้ว
ใช่ไหมครับ
ฮะไม่ทราบทะเบียน
ก็ถูก นะฮะแล้วกลุ่มชายฉกรรจ์ สี่ถึงห้า คนก็ใช้ผ้าสีดำคลุมหัวและจับตัวขึ้นรถตู้ไป
อืม
ก่อนที่กลุ่มชายฉกรรจ์ดังกล่าวนะฮะจะปล่อยตัวออกมาเมื่อเที่ยงของวันที่สิบเจ็ดที่บริเวณปากซอยเทศบาลบางปู การเคหะสมุทรปราการคือเอาไปเลยเอาไปทำอะไรอ่ะ
นี่แหละก็ระหว่างนั้นนะนะคุณเจลเนี่ยหลังจากที่ที่ที่เราได้ได้ตัวคุณเจลมาเมื่อเมื่อวานนี้
ตอน ฮะ
ตอนเที่ยงเที่ยงใช่ไหม
ครับคุณ
นะครับ
ก็หลังจากนั้นเนี่ยคุณเจลก็เล่าให้ฟังใช่ไหมฮะว่าตลอดเวลาที่นั่งอยู่บนรถตู้ถูกคุมศีรษะไว้ตลอดและบอกมี
อ่า อืม
คนที่จับกุมไปเนี่ยนะจะเรียกว่าเจ้าหน้าที่เราก็ไม่กล้าบอกเนี่ยนะ
อ่า
ว่าว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่าเนี่ยก็บอกว่าจะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ขู่ว่าจะไปส่งที่ชายแดน
อืม
ก่อนที่จะกลุ่ม กลุ่มชายฉกรรจ์เหล่านี้จะปล่อยตัวลง
อืม
จากรถตู้แล้วก็ขู่ว่าห้ามไปร่วมชุมนุมหรือยุ่งเกี่ยวกับการชุมนุมอีกไม่ฉะนั้นจะกลับมากระทืบให้ตายจากนั้น
นะฮะ
อืม
ชายฉกรรจ์กลุ่มดังกล่าวก็ได้ปล่อยตัวลงจากรถโดยยังคุมศีรษะอยู่หลังจากที่ลงจากรถจึงรีบวิ่งไปในซอยไปขอความช่วยเหลือจากพนักงานเซเว่นให้ช่วยแจ้งความขอความช่วยเหลือจากเพื่อนสมาชิกในกลุ่ม เพจ ของกาดราษฎรนะครับรวมพร้อมทั้งปักหมุดสถานที่ที่ตัวอยู่นะครับแล้วก็มาทราบภายหลังว่าเป็นซอยเทศบาลบางปู
นะฮะ
สี่สิบเก้า
อืม
นะฮะและเบื้องต้นเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้ทำการสอบปากคำเบื้องต้นพร้อมประสานเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนมารับข้อมูลนะเพื่อสืบสวนหากลุ่มชายฉกรรจ์ที่ก่อเหตุพร้อมทั้งทำหนังสือนะครับส่งตัวนายมงคลหรือเยลไปทำการตรวจสอบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายที่โรงพยาบาลสมุทรปราการเพื่อเป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนและสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปอ่ะก็ต้องดูว่าตำรวจ
อืม
จะขึงขังทำหน้าที่
ครับ
ครับ
ได้เข้มข้นเหมือนยึดป้ายผ้านะอะไรอย่างนี้ได้เปล่า นะ
ที่มันมันมี
ทีนี้ระหว่างการจับกลุ่มเยลเนี่ยนะ
อ่า ครับ
เออมันก็มียึดมือถือไป
อ่า
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ใช้มือถือนะคุยแชท
แชทไลน์เออเออ
กับเพื่อนที่ตามหาเยลอยู่
ครับ
แล้วในในในแชทนั้นเนี่ย
อืม
ก็เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นหน่วยงานกอรมน
อืม
อืมอืมชัดเจน
เขาก็บอกอย่างนั้น
อ่า
อืม
อ่าซึ่งก็นำมาสู่แถลงการของกรมน
อืม
ครับ
กรมนบอกไม่รู้ไม่เกี่ยว
นะฮะโดยทางตำรวจเองเนี่ยนะครับเอ่อโทษนะฮะทางผู้ คุมเนี่ยนะครับที่คุมคุณเยลไปเนี่ยสี่ห้าคนเนี่ยนะฮะซักถามนะครับว่าคุณเยลเนี่ยได้นำป้ายหมิ่นสถาบันเบื้องสูงไปปิดทับนะฮะพระบรมฉายาลักษณ์นะฮะหรือไม่นะครับ ซึ่งตนได้นำรูปดังกล่าวไปขึ้นโพสต์ในเพจ นะฮะซึ่งตนเองก็คือคุณเยลปฏิเสธว่าไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับก่อนที่กลุ่มชายฉกรรจ์จะบังคับให้ตนเซ็นเอกสารอะไรบางอย่าง
อ๋อใช่ ครับ
แต่ตนไม่ยอมเซ็น
ตอนตอนไปเสร็จคือเขาบอกว่าเขาเข้าไปในมือถือแล้วเขาเห็นรูปที่คุณเจลเนี่ยถ่ายรูปเอาไว้
อ่า
แล้วคุณเจลก็บอกว่าตัวเองถ่ายแต่ตัวเองไม่ได้เป็นคนทำ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยกล่าวหาไม่ได้แล้วก็อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยอันนี้เป็นกรณีที่เมื่อสักครู่เป็นแชทเนี่ยนะฮะไลน์ซึ่งคาดว่าจะเป็นการคุยกันระหว่างคุณป้อมปืนปานพวงแก้วผู้ประสานงานกลุ่มราษฎรนะครับแล้วคุณป้อมปืนบอกว่าในส่วนของแชทไลน์เนี่ยเป็นการพูดคุยระหว่างผู้ที่แอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่กอรมนกับตนเองซึ่งใช้คำพูดแนวข่มขู่ว่าจะทำร้ายร่างกายและนำตัวเยลไปปล่อยในพื้นที่ต่างจังหวัดจากการติดต่อไปคือถ้าดูจากคำพูดเนี่ยผมขอเข้าไปนั่งอ่านอยู่เหมือนกันเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ผมผมยอมรับว่าคุณป้อมปืนเนี่ยพูดได้ดีพูดพูดท่าทีซอฟต์แล้วก็พยายามที่จะช่วยเหลือแล้วบอกว่าน้องเนี่ยมัน
ครับ น้องมันไม่
ไม่ได้ทำอะไร
มันไม่เกี่ยวเออ
เกี่ยวไม่รู้เรื่อง มันไม่ได้เป็นแกนนำแล้วก็ไม่ได้เป็นคนดังอะไรมีอะไรก็คุยกัน
ครับ ครับ อ่า
อืม
นะฮะเอาเอ่ออะไรอย่างเงี้ยก็ก็บอกว่ามีอะไรก็เจรจากันทำแบบนี้เนี่ยมันจะเสีย
ใช่ อืม
อืม
ครับ
เอ่อมันจะเสียหายต่อระบบกฎหมายอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดเนี่ยก็ก็คุยดี
ใช่ ครับ
นะฮะ
ทั้งหมดมันสามสิบหกหน้ามั้งที่เพนกวินเอามาโพสต์เนี่ย
ครับใช่ฮะ
อืมอืม
ก็ก็ในนั้นมีเขียนว่าเจ้าหน้าที่กรมน
ครับ
แน่ๆแต่ว่ากรมนเขาออกแถลงการณ์นะฮะขอชี้แจงให้ทราบว่าการตรวจสอบในรายละเอียดตามข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมกรมนกรมนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใดเนื่องจากที่ผ่าน
ครับ
ไม่ได้มีภารกิจความรับผิดชอบในการรักษาความสงบเรียบร้อยและการดูแลรักษาพื้นที่ความปลอดภัยของการชุมนุมแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบขั้นต้นกรมนขอยืนยันว่าไม่ปรากฏหน่วยงานของกรมน
นะฮะ
เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใด
อันนี้อันนี้ก็ดีเนาะ
อ้าวเขา
ก็ก็ไม่ต้องรับผิดชอบก็จบฮะ
ครับก็ก็แถลงมาเร็วนะฮะเออ
นะ นะฮะและที่สำคัญวันนี้มีการไปถามพลเอกประวิตรด้วยนะฮะ
ที่ทำเนียบรัฐบาล
ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับซึ่งแกเข้าไปปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานประชุมคณะกรรมการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์เมืองเก่านะฮะแต่เรื่องนี้ปฏิเสธตอบคำถามสื่อมวลชนนะฮะ
ครับ ครับท่านว่ายังไงฮะ ท่านไม่ทุบไม่พูดเลยใช่ไหม
ไม่บอกเลยนะครับโดยอ่าเนี่ย
อ่า
นักข่าวเขาถามว่ามีข้อสังเกตนะฮะว่าจากการจับตัวคุณมงคลเนี่ยนะฮะหรือเยลเนี่ยนะครับอาจจะมีเจ้าหน้าที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงในราชอาณาจักรหรือกรมนเข้าไปเกี่ยวข้องพลเอกประวิตรนะครับเดินเข้าตึกบัญชาการในทันทีก็คือไม่ไม่ไม่ตอบอะไรทั้งสิ้น
อ๋อไม่ตอบเลย ครับไม่ไม่แต่ว่าเรื่องนี้ฮะพี่ชูอาจารย์วิโรจน์ครับคือถ้าเราไปดูที่กล้องวงจรปิดเองเนี่ยมันน่าจะมีใช่ไหมวันที่ทั้งสองคนทั้งคุณอาร์ตและคุณเจลถูกลักพาเออ
คือคืออันเนี้ยอันเนี้ยถูกจับไปเนี่ยมีอยู่แล้วนะแต่ประเด็นก็คือว่ารัฐจะทำหน้าที่ในการที่จะพิสูจน์ได้หรือไม่
คุณอาร์ตไม่รู้แต่คุณเจลเนี่ยอ่า
ว่าเป็นใคร เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเองหรือไม่หรือว่าเป็นคนแอบอ้าง
ฮะ
หรืออะไรกันแน่
ครับคือคือถ้าเอาจริงๆมันน่าจะมันไม่น่ามีปัญหาใช่ไหม
นะ ก็ก็ถ้าทำเองไป
อะไร
หอยพี่ชวนมามองหน้า
ก็เหมือนผมอะใช่ป่ะ
กรณีจ่านิวโดนทำร้าย
ก็ก็ใช่ไงผมเลยถามว่าคุณจานิวยังหาไม่ได้ในในความคิดผมอะแต่ว่าเอาตรงๆถ้ามันจะหาจริงๆมันมันไม่น่ามีปัญหาที่จะหาได้ไหมด้วยด้วยด้วยที่เขาบอกเขาอยู่หน้าเซเว่นเขาเดินมามันก็ต้องมีกล้องเกลื้องอะไรพอสมควรใช่ไหมฮะ
อ่าเป็นไง
ครับมัน
คือช่วงนี้เขาใส่หน้ากงหน้ากากกันเนี่ยมันมันมันจับยากอยู่
ใครเชื่อล่ะ ตอนนี้ใครเชื่อว่าจะหา
ไม่ใช่
ใครเชื่อว่าจะหา ผมว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย เผลอๆก็รู้ว่าใครทำแต่อาจจะทับทางกันหรือไม่เข้าไปยุ่ง
อืม
เกรงใจอ่า
หรือ เออหรืออะไรเงี้ยหรือปล่อยปล่อยไปไหนๆก็ถือว่าปล่อยคนมาแล้ว
ครับ
ก็คงจะไม่ตามเรื่องตามราวกันแต่แบบนี้เนี่ย มันไม่ได้นะครับเจ้าหน้าที่ต้องรักษากฎหมายนะฮะนี่เป็นวิธีนอกกฎหมายแต่ลำพังวิธีนอกกฎหมายเนี่ยพูดแบบนี้กับเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เพราะเจ้าหน้าที่ก็ใช้วิธีแบบผิดกฎหมายเหมือนกัน
อืม เนี่ยแหละคือประเด็น
ที่จับที่สามย่านแล้วเอาไปที่ตชดอันนั้นว่ากันตามจริงก็ผิด ถูกไหมฮะคือคุณไปยึดโทรศัพท์คุณไม่ให้มีทนายแล้วก็ไปจับกลุ่มไว้ที่ตชดภาคหนึ่งผิดขั้นตอนอะไร
ฮะ
นะ
ต่างๆเนี่ย
แล้ว
ตรงนั้นมันก็ผิด
ฮะ
ใช่ไหมแต่โอเคเราอาจจะเห็นว่าตามพรกฉุกเฉินเขาอาจจะอ้างตรงนั้นได้แล้วก็ทำไปในฐานะอะไรก็ว่ากันไปเหมือนที่ทำกันมาแต่ว่ากรณีเยลและอาร์ตเนี่ยเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากเข้าข่ายการอุ้มหายบังเอิญบ้านเรายังไม่มีกฎหมายตัวนี้มันก็เลยทำให้เรื่องนี้เนี่ย เราก็รู้กันอยู่ว่าคงหาตัวเอาผิดลำบาก
ครับ
แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้เนี่ยต่างประเทศเนี่ยเขารับไม่ได้แน่ๆ
เขาเขารับไม่ได้เขารับ
อ่าเป็นเรื่อง
นะฮะรับไม่
ไม่ได้
แน่นอนนะฮะ
ได้แน่ๆ
ครับอาจารย์วิโรจน์จะเสริมว่าไงนะ
แล้ว แล้วเมื่อวันเสาร์เองก็มีใช่ไหมคำให้สัมภาษณ์ของท่านผบตรเอง
ครับ
ต่อเรื่องนี้จำได้ไหมที่ไปจับคนชักธงหนึ่งสองอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย
อืมอืม ฮะ
เห็นเลยว่าไม่ได้เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะ
อืม
ใช่ไหมทัศนคติก็คือพร้อมจะใช้ทุกอย่างเพื่อให้จัดการกับเรื่องนี้ให้ได้อะไรต่างๆเหล่านี้
คือเห็นประชาชนเป็นศัตรู
แล้วแทนที่จะบอกว่าโอเคคุณทำตามกฎหมายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าซึ่งมันมีขั้นตอนชัดเจนของมันอยู่ถ้าตำรวจทำตามนั้นก็จบแต่นี่มันเห็นชัดเจนเลยว่ามีการให้ความชอบธรรมด้วยนะต่อตำรวจ
ครับ
ว่าเรื่องกฎหมงกฎหมายอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองไอ้แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
ครับ อ่า ครับมันโอเคมันก็สะท้อนออกมาให้เห็นหลายๆอย่างแล้วแล้วประเด็นที่ผมถามอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าคุณเจลเองเขาก็บอกว่าเขาเองไม่เห็นหน้านะว่าใครเป็นคนทำบ้างเพราะว่าเขาถูกคุมหัวใช่ไหมขึ้นรถแล้วมันไม่ได้มีการดึงออกนะฮะ
ครับ ครับ
ก็อยู่อย่างนั้นน่ะ
แต่ว่ามันมันชัดเจนแล้วล่ะว่ามันมีความพยายามจะแปลงรัฐแบบไทยให้กลายเป็นรัฐมาเฟีย
อืม
นะ
แบบชัดๆจะแปลงรัฐให้เป็นมาเฟียแล้วถ้าไม่ทำอะไรตำรวจอยู่ในขบวนการนี้ด้วยถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆตำรวจก็ไม่ใช่ตำรวจก็จะกลายเป็นโจรเป็น
อืม
นะฮะ
มาเฟีย
ซึ่ง
ซึ่งอันนี้ก็จะหนักมากแล้วมันไม่กฎหมายไม่เป็นที่น่าเชื่อถืออีกต่อไป
ครับ
แล้วการชุมนุมต่อจากนี้เนี่ยก็จะลักษณะของการไม่เคารพกฎหมายก็อาจจะเกิดขึ้นได้
เออ
แล้วมีความชอบธรรมด้วยเพราะ
อืม
นะฮะ
คุณไม่ยอมปฏิบัติแบบกฎหมายเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตำรวจจะต้องทำคืออะไรในกรณีเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือว่าหนึ่งสอบสวนซะว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
ครับ
ถูกต้องกับกระบวนการสอบสวนและกระบวนการจับกุมหรืออย่างเคร่งครัดหรือไม่เพื่อจะทำลงไว้ซึ่งกฎหมายและวิธีการบังคับใช้กฎหมายที่ศักดิ์สิทธิ์สอง
ให้ประชาชนเชื่อมั่นอ่า
จับคนที่ปาระเบิด
อืม
ที่สามย่านมิตรทาวน์ให้ได้
อืม
อันนี้เนี่ยคุณก็ทราบแล้วคุณก็เจอกล้องวงจรปิดแล้ว
ครับ
คุณก็เห็นแล้วมีมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปที่ไทยญี่ปุ่นแล้วโยนอะไรอย่างนี้นะคุณก็ต้องจับให้ได้สามต้องจับคนที่จับอาร์ตและจับเจล
อืม
แบบผิดกฎหมายแบบมาเฟียแบบนั้นให้ได้ไม่งั้นก็ไม่ไม่สามารถรักษากระบวนการ
นะฮะ
นิติรัฐนิติธรรมได้รวมทั้งไม่สามารถรักษาความเป็นรัฐ
ครับ
นะฮะ
แต่แต่พูดถึงสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยสามเรื่องที่พี่ชูขอเนี่ย
ได้
มันเป็นเรื่องใหญ่นะพี่เขาจะ
เฮ้ยแต่มันเป็นเรื่องปกติ
ไม่โอเคไม่
ฟิน
ไม่
คืออย่าไปอย่าไปให้ค่ามันถึงขนาดว่าโอ๊ยทำอะไรไม่ได้มันเป็นอย่างนี้แหละเฮ้ยมันไม่ได้เราต้องไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นในบ้านเมืองนี้
ครับ ครับ ผมเข้าใจฮะอาจารย์วิโรจน์มันเป็นเรื่องปกติ
ไม่งั้นเนี่ยสิ่งที่เขาทำคืออะไรรู้ไหมเขาผลักจนมันกลายเป็น
กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วอ่า
เรื่องปกติที่ทำได้มันไม่ใช่
ครับ
อ่า
เรื่องนี้ไม่ต่างกับกรณีวันเฉลิม
อืม
อ่า
ที่เกิดขึ้นถูกจุดและเป็นฟางเส้นสุดท้ายคือกรณีวันเฉลิมถูกอุ้มหาย
อืมอืม
ที่กัมพูชา
ฮะ
กรณีนี้ก็เหมือนกัน
อืม
กรณีนี้เนี่ยผมว่าความรุนแรงมันเนี่ยระดับวันเฉลิมที่จะปลุกม็อบขึ้นมาอีกรอบและใหญ่กว่าเดิม
อืม
คราวนี้ไม่ใช่มีแค่นักศึกษาแต่จะมีคนจำนวนมากที่อยากจะอยู่ในบ้านเมืองที่มีกฎหมายมีขื่อมีแป
ครับ อืมแสดงพี่ชูบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวให้รอดูเชื่อว่าภายในอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องมี
โควิดจางเมื่อไหร่เนี่ย
อืม
ม็อบมาแน่จากกรณีดังกล่าว
มาแน่ ฮะ
ก็เหมือนปีที่แล้วอะฮะ
ใช่
มา
ปีที่แล้วก็มาหนึ่งหนึ่งครั้งก็คือ
แล้วแล้วมันจะสะสมไงในระหว่างที่ตอนนี้กำลังแจกคดีเป็นบุฟเฟ่และยิ่งจากเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มจากแจกคดีมาสู่การใช้ยุทธวิธีแบบนี้และตามจับคนที่ทำไม่ได้เนี่ย
อ่าอ่าครับ
อันนี้มันจะยิ่งสร้างความไม่พอใจเนี่ยมากขึ้นไปเรื่อยๆนะ
ครับ ครับ
โอ้หลังๆนี่พวกการ์ตูนการเมืองนี่ก็จัดหนักอยู่นะคือมันเริ่มเห็นว่าอาการ ของคนในสังคมมันเริ่มไม่พอใจกับเรื่องพวกนี้มากนะ
feedback ของแต่ละคนเป็นยังไงอ่า นะครับ เพจราษฎรเขาออกมาบอกว่าออกมาจ้วกรัฐนะครับบอกว่าละเมิดสิทธิ์จนเคยตัวคาใจตำรวจไทยทำแบบนี้ก็ได้หรือนะครับโดยมองว่าตำรวจไทยกลับเป็นคนแรกที่ประชาชนสงสัยคนสุดท้ายที่วางใจพึ่งพาหายาไม่เจอจับบ่อนไม่ทันจับนักศึกษาประชาชนมือเปล่าผู้รักษากฎหมายที่ไม่เคารพกฎหมาย
นะฮะ
นี่เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เพจราษฎรโพสต์ไว้นะฮะ
แล้วเขา นะฮะแล้วก็ย้ำมานะครับว่าประเทศนี้ไม่ปกติเพราะมีคนหายสองคนในรอบ สี่สิบแปด ชั่วโมงแต่ราษฎรต้องประสานกันเองช่วยเหลือติดตามกันเองนะจนวันนี้พบเยลแล้ว
ครับ
ที่ถูกจับตัวโดยผู้ที่อ้างว่าเป็นกรมนนะฮะเพจราษฎรยังกล่าวว่าการควบคุมตัวกาดวีโว่นานสองวันโดยไม่ให้พบทนายความและไม่ให้ใช้โทรศัพท์เมื่อประชาชนไปร่วมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ตามหลักสิทธิเสรีภาพในระบอบประชาธิปไตยที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยนะแต่ตำรวจกลับใช้กำลังเกินกว่าเหตุ ทำให้ตามมาด้วยความรุนแรงที่ไม่ได้สัดส่วนกับสถานการณ์จนอยากจะตะโกนถามดังๆอีกครั้งว่าพรกฉุกเฉินที่ประกาศใช้มาเก้าเดือนนั้นมีไว้ควบคุมโรคระบาดหรือเป็นเครื่องมือเพิ่มอำนาจให้รัฐทำลายผู้ที่ออกมาเรียกร้องชีวิตที่ดีขึ้นกันแน่แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าไม่ว่าจะยัดกี่ข้อหาแต่ความผิดเดียวที่ประชาชนมีคือความตั้งใจแข่งข้อนะครับต่ออำนาจเบ็ดเสร็จที่กดประเทศไว้มิให้พัฒนานะฮะ
ครับล่าสุดเองเนี่ยก็มีทางด้านของโฆษกเพื่อไทยนะครับอาจารย์หญิงนะฮะนางสาวอรุณีกาศยานนท์ออกมากล่าวถึงการชุมนุมทำกิจกรรมประชาชนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ออกมาบอกว่าเป็นห่วงกับสถานการณ์ที่มันมีมาเฟียอุ้มประชาชนหายด้วยนะฮะ โดยมองไว้ว่าการลักพาตัวหรือกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมผู้ชุมนุมโดยไม่แจ้งหมายจับควบคุมตัวคลุมหัวคลุมหัวปิดตาทำเหมือนประชาชนเป็นเชลยสงครามไม่ใช่พฤติกรรมที่รัฐควรทำกับประชาชนสิ่งเหล่านี้สะท้อนว่ารัฐบาลขออภัยครับว่ารัฐบาลไม่เสร็จรัฐบาลละเมิดต่อสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานประชาชนอย่างชัดแจ้งและทำจนเป็นนิสัยโดยอ้างมิติด้านเดียวคือมั่นคง
นะฮะแล้วบอกว่าการบริหารของพลเอกประยุทธ์นะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตลอดเจ็ดปีภาพลักษณ์เด่นติดตาประชาชนมาตลอดคือการละเมิดสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานละเลยข้อตกลงระหว่างประเทศรวมถึงการละเลยกฎหมายภายในประเทศจริงๆแกในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยต้องตอบ
อืมใช่
ให้ได้
ครับ
นะฮะ
ครับเอ่อนอกเหนือจาก
ไหมกรมนอยู่ในกลาโหมไหมพี่
ฮะเอออยู่
โดยโครงสร้างของเขาอะ
ไม่ไม่น่าจะอยู่ที่สำนักนายกนะ
สำนักนายก
อืมอืมทีนี้นอกนอกเหนือจากเรื่องของ
ฮะ
ก็ไม่พ้นแกอยู่ดีอะ
ฝั่ง
ก็ใช่
ฝั่งฝั่งประชาชนกับฝั่งของรัฐบาลแล้วเนี่ยในฝั่งของประชาชนเองเนี่ยนะฮะที่มันมีประเด็นดราม่ากันเล็กน้อยเนี่ยก็คือเรื่องของเพจราษฎร กับกลุ่มราษฎรฮะ พี่พี่ชูวัฒน์อาจารย์วิโรจน์
ครับ
คือคือคือเรื่องนี้มันมันกลายมาเป็นคำถามคือเพราะว่าวันนั้นเองเนี่ยนะฮะอย่างคุณรุ้งก็ได้ออกมาโพสต์นะฮะ ข้อความว่าการเนี่ยเดี๋ยวลองอ่านดูอันนี้อันนี้เป็นทางหน้าของคณะราษฎรโพสต์ใช่ไหม อันละ
เออไม่ใช่คุณลุงโพสต์ก่อน
อ่าคุณลุงโพสต์ก่อน
ฮะคุณลุงโพสต์ในเพจแนวร่วมการชุมนุมแนวแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
ครับ ครับ
บอกว่าในฐานะโฆษกของคณะราษฎร
อ่าอ่า
ก็บอกว่าการเอ่อกิจกรรมที่สามย่านเนี่ยไม่ใช่กิจกรรมของคณะราษฎร
ครับ
นะฮะแต่ว่าเอ่อเห็นด้วยกับการเสรีภาพในการแสดงออกและการชุมนุม
อ่า อืมอืมประเด็นก็คือเพจของ
ฮะ ประเด็นคือ
เพจราษฎร
เพจของคณะราษฎรก็ชี้แจงก็เขียนแบบ
โพสต์ตอบโต้เลย
เขียนตอบโต้ไหม
ผมว่าตอบโต้แหละ
ก็เขียนตอบโต้มั้งว่าเอาไหนบอกไม่มีแกนนำไง
เออ
อ้าวแต่คุณลุงแต่คุณลุงเขาก็บอกนี่ว่าเราทุกคนก็สามารถเป็นแกนนำ
ทำไมถึง
ใช่ใช่คุณลุงบอกครับเออ
ใช่ ใช่
แต่ว่าทางเพจนี้เขียนว่าเราทุกคนสามารถเป็นแกนนำได้ จริงหรือไม่
อืม
นะฮะ
ครับ
ประมาณนั้นก็ ก็เป็นการเป็นการทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันนั่นแหละ
ก็คือเขียนเขียนเต็มๆว่ายังไงก็เขียนถึงกรณีนี้ว่าราษฎรนั้นมีทั้งราษฎรแท้และราษฎรเก๊
อืม
ม็อบราษฎรหาได้มีทุกคนเป็นแกนนำอย่างที่เขาหลอกลวงไม่ลุงบรรณสยามไม่ได้กล่าวไว้
ผมว่าไอ้ตรงนี้แหละ
ฮะก็เหน็บเหน็บกัน
นี่แหละมันเลยคือการตอบโต้
ฮะ
นะครับ
อ่า
อ่าอ่ามันก็เลยทำให้คนเนี่ยไปแสดงความคิดเห็นเนี่ยนะฮะเนี่ย
แต่หลายคนก็เพิ่งแต่แต่หลายคนก็
อาจารย์ดูเดสามร้อยหกรายการ
ไปสังเกตว่าอ้าวสรุปมีสองเพจเหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็มันมีอยู่แล้วเพจคณะราษฎรมันเกิดขึ้นทีหลังใช่ไหมคือ
มันมีอยู่แล้ว อืม อืม
มีเยาวชนปลดแอกมีเพจแนวร่วมการชุมนุม
อืม
ใช่ไหมเสร็จปุ๊บมันก็เกิดการรวมตัวกันแล้วก็เกิดเป็นคณะราษฎรขึ้นทีนี้เรื่องแบบนี้เนี่ยต้องเข้าใจว่ามันมีแกนนำหลายกลุ่มมากแล้วต่างคนก็ต่างมีแนวทางการเคลื่อนไหวที่แตกต่างกันไปทีนี้
ใช่ อืมอืม
มันก็ต้องเก็บคณะราษฎร
อืม
เก็บคณะราษฎรสองห้าหกสามเนี่ยเอาไว้สำหรับนี่ผมเดานะเอาไว้สำหรับการเคลื่อนไหวหรือนัดชุมนุม
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องบอกว่านี่คือการชุมนุมเล็กทีนี้ก็ต้องบอกว่านี่เป็นการชุมนุมของกลุ่ม
อ่า
กาดปลดแอกนะไม่ใช่กลุ่มคณะราษฎรเพื่อแยกบทบาทกันไปหรือหรือที่วีโวกิจกรรมของเขาเนี่ย
ครับ ราษฎร เขาก็ใช้ชื่อของเขาไปเลย
เขาก็ใช้ชื่อของเขาเพื่อว่ามันมันมันก็เป็นกิจกรรมเล็กๆมันก็จะทำให้เห็นว่ามันมีจิ๊กซอว์เล็กๆที่ขับเคลื่อนอยู่ไม่ได้มีปัญหากันหรอกเพียงแต่ว่าเก็บชื่อใหญ่ไว้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทุกอย่างไปอ้างคณะราษฎรทั้งหมดเดี๋ยวมันก็จะเสียขบวนใหญ่เวลาจะต้องเคลื่อนใหญ่อะไรเงี้ยผมเดานะ
ครับ อ่า
และธรรมชาติของการการเคลื่อนไหวมันก็จะเป็นแบบนี้แหละเพราะมันไม่ได้มีการคุยกันมันไม่ได้เป็นองค์มันไม่ได้มีการบริหารจัดการแบบรวมศูนย์น่ะ
อืมอื
ต่างคนมันก็เคลื่อนไหวได้
คือ
ซึ่งมันก็เป็นธรรมชาติแหละนะฮะ
อะ ฮะแล้วก็
ครับ
ลุงก็ไม่ได้มีปัญหาการเคลื่อนไหวเพียงแต่แค่บอกว่าเอออันนี้เจ้าภาพเป็นใคร
ใช่ลุ ครับท่าทีที่รุ้งโพสต์เนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหากับเรื่องนี้ เขาแค่บอกบอกให้รู้ว่า
ไม่มีแต่คนก็รู้สึกว่าเฮ้ยสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ทำไมคุณไม่มาเหมือนกับทำไมแยกออกไปอะไรอย่างนี้
ครับ ผมอยากรู้ว่าเบื้องหลังเขาคุยกันไหมคือที่เท่าที่จำไม่ผิดคือเดือนที่แล้วเขามีประชุมกันเนี่ยแล้วเขาบอกว่าต่อไปถ้าจะมีการจัดชุมนุมที่ไหนให้มีการประสานงานกันแต่ครั้งนี้ผมผม
ก็คงประสานบอกหรืออะไรกัน
ผมไม่มั่นใจ
คือคือมันมันมันไม่ได้อะน้องฟิน
มันคุมไม่อยู่หรอก
อ่าเขาคุมไม่อยู่เพราะว่า ตอนที่ผมได้พูดคุยเนี่ยนะบางคนเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นการรวมตัวกันหลวมๆใช่ไหมจากคนหลายฝ่ายทีนี้ถ้าใครอยากจะขยับไปเยื่อนทำอะไรก็ทำได้คือเขาต้องเคารพกันด้วย
ครับ
ครับ
มันไม่ใช่แบบการจัดตั้งแบบพรรคการเมืองขับเคลื่อน
ครับ
ใช่ไหมไม่ใช่แบบกวสขับเคลื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นปชขับเคลื่อนคือ มันมันมีความหลากหลายมีความรวมและนั่นก็คือความโดดเด่นของเขามันเลยทำให้เกิดสิ่งเรียกว่าการชุมนุมแบบดาวกระจายที่มันเกิดขึ้นทั่วประเทศได้ไง
ใช่ ฮะ
ครับ
ถูกไหมมันไม่ต้องรอจากส่วนกลางแต่ว่ามันมีความอัดอั้นที่มันถูกสะท้อนออกมาพร้อมๆกันเท่านั้นเอง
คือ เขาไม่ได้เป็นกลุ่มเดียวกัน
ฮะ
แนวคิดเขาก็มีน้ำหนักที่แตกต่างกันบางคนไปถึงทะลุฟ้าทะลุเพดานบางคนไม่ถึง
ครับ ครับ
มันมีแนวที่แตกต่างกันอันนี้ต้องเข้าใจเลยว่าเมื่อมันขับเคลื่อนออกมาเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่ามันมันอยู่ในจังหวะไหนบางคนเขารู้สึกว่าเฮ้ยสถานการณ์โควิดอย่าออกมาเลยเดี๋ยวมันเสียความชอบธรรมแล้วก็มันทำให้รัฐเนี่ย จ้องหรือว่าหาโอกาสอ้างเรื่องนี้จับได้
ครับ
ก็เป็นแนวคิดแนวทางยุทธวิธีที่แตกต่างกันนะแล้วมันก็ไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งคุยกันได้
เข้าใจ
เพราะฉะนั้นมันก็อย่างนี้แหละธรรมดา
ธรรมชาติของตัวมันอ่า
ผมมองว่า ธรรมดาต่อให้กลุ่มนี้เขาแตกกัน การเคลื่อนไหวก็ยังมีอยู่
ครับ
แล้วก็ยังมีสามปฏิรูปหนึ่งความฝันเหมือนเดิมแหละ
ครับอ่ะนะครับเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้ามาติดตามประเด็นเรื่องของทีมงานอาสาพัฒนาแอปหมอชนะที่ประกาศถอนตัวแล้วนะครับโดยให้เหตุผลที่น่าสนใจฟังได้ช่วงหน้าครับ